เมื่อพิจารณาถึงเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่โลกของเราเคยเผชิญมาในอดีต การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่ร้ายแรงและสร้างความเปลี่ยนแปลงมากที่สุด อันที่จริงแล้ว โลกของเราได้ผ่านการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้วถึง 5 ครั้งตลอดระยะเวลาหลายร้อยล้านปี และในขณะนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งที่ 6 ซึ่งแตกต่างจากครั้งก่อนๆ ตรงที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์เอง ด้วยเหตุนี้ วันนี้เราจึงจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลง และการเกิดใหม่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต 9. ไดโนเสาร์ฉวยโอกาสจากการสูญพันธุ์ หากเราย้อนกลับไปเมื่อ 232 ล้านปีก่อน จะพบว่าโลกของเรากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และรุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในยุคที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า เหตุการณ์คาเนียนพลูเวียลนั้น ภูเขาไฟใต้ทะเลลึกในบริเวณที่ปัจจุบันคือบริติชโคลัมเบีย ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง จากการปะทุครั้งนี้ ได้มีการปล่อยลาวาและก๊าซพิษมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างฉับพลันและรุนแรงเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ โลกจึงเข้าสู่ยุคแห่งความแปรปรวนที่สลับไปมา ระหว่างความแห้งแล้งและความชุ่มชื้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเกิดคลื่นความร้อนและความเย็นที่ถาโถมเข้าใส่โลกถึง 4 ครั้งในเวลาเพียงล้านปีเท่านั้น หากเราจินตนาการถึงโลกที่อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วกลับดิ่งลงต่ำสลับกันไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตมากมาย ไม่สามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว จึงต้องล้มตายและสูญพันธุ์ไปอย่างมากมาย อย่างไรก็ตาม ในท่ามกลางวิกฤตการณ์นี้เอง ไดโนเสาร์กลับสามารถฉวยโอกาสทองได้อย่างชาญฉลาด เนื่องจากพวกมันปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จึงเริ่มแพร่พันธุ์และขยายอาณาเขตไปทั่วโลกในเวลาเพียงแค่ 2 ล้านปีเท่านั้น ผลที่ตามมาคือ ไดโนเสาร์สามารถครองความเป็นใหญ่บนโลกใบนี้ได้อย่างสมบูรณ์ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของยุคไดโนเสาร์ที่ยาวนานถึง 165 ล้านปี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ดูเหมือนเป็นหายนะ กลับกลายเป็นโอกาสทองของสิ่งมีชีวิตอื่นได้เช่นนี้ 8. อุกกาบาตชิกชูลูป ตัวการสำคัญที่พรากไดโนเสาร์ไปจากโลก เมื่อเวลาผ่านไปถึง 66 ล้านปีก่อน ได้เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล โดยเริ่มต้นจากการที่ท้องฟ้าสว่างวาบด้วยแสงสีส้มอมเหลืองอย่างน่าสะพรึงกลัว ตามมาด้วยลูกไฟขนาดมหึมา ที่พุ่งลงมาสู่พื้นโลกด้วยความเร็วมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อวินาที สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นคือ อุกกาบาตขนาดใหญ่ถึง 10 กิโลเมตรได้พุ่งชนโลกของเรา ณ จุดที่ปัจจุบันคือคาบสมุทรยูคาทานในประเทศเม็กซิโก ด้วยแรงกระแทกมหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อน จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 11 กระจายไปทั่วโลก ขณะเดียวกัน ก็เกิดคลื่นสึนามิสูงหลายร้อยเมตร ที่ซัดกระหน่ำชายฝั่งต่างๆ อย่างรุนแรง นอกจากนี้ เศษหินและฝุ่นจำนวนมหาศาลยังถูกเหวี่ยงขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ ก่อนที่จะตกลงมาเป็นลูกไฟนับล้านล้านลูก ซึ่งเผาไหม้ทุกอย่างที่อยู่บนพื้นโลกอย่างไร้ความปราณี อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะเท่านั้น เพราะสิ่งที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกก็คือ จุดที่อุกกาบาตตกลงมานั้น เป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิล ทั้งน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ และกำมะถันเป็นอย่างมาก ดังนั้น ความร้อนมหาศาลจากการชนจึงทำให้เกิดไฟนรกที่เผาผลาญทุกอย่าง พร้อมทั้งปล่อยเขม่าวควันและก๊าซพิษปริมาณมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ ผลที่ตามมาคือ ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลายเป็นสีดำมืดมิดไปทั่ว ทำให้แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นโลกได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ อุณหภูมิโลกจึงลดลงอย่างฉับพลันถึง 10 องศาเซลเซียส แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เนื่องจากก๊าซกำมะถันที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อรวมตัวกับน้ำในอากาศ ก็กลายเป็นฝนกรดที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน และกัดกร่อนทุกอย่างบนพื้นโลกอย่างทารุณ จากการศึกษาของนักวิจัยได้พบข้อมูลที่น่าสนใจว่า มีเพียง 13% ของพื้นผิวโลกเท่านั้น ที่หากถูกอุกกาบาตชนแล้วจะก่อให้เกิดหายนะระดับนี้ได้ นั่นหมายความว่า นอกจากคาบสมุทรยูคาทานแล้ว มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่จะทำให้เกิดผลกระทบรุนแรงเช่นนี้ ซึ่งได้แก่ชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาเหนือ ตะวันออกกลาง และไซบีเรีย ในท้ายที่สุด นี่ก็คือจุดจบของยุคไดโนเสาร์ที่ครองโลกมายาวนานถึง 165 ล้านปี และในขณะเดียวกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ คือยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมไปถึงบรรพบุรุษของมนุษย์เราเองด้วย 7. สายธารอาหารที่หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก หลังจากที่เหตุการณ์อุกกาบาตชิกชูลูปพุ่งชนโลกไปแล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้นมิได้มีเพียงแค่การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์บนบกเท่านั้น แต่สัตว์เลื้อยคลานยักษ์ในทะเลก็ถูกทำลายล้างไปด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม นั่นยังไม่ใช่ความสูญเสียทั้งหมด เพราะสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วอย่างแพลงก์ตอน ซึ่งนับเป็นฐานสำคัญของห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทรก็ถูกทำลายลงอย่างมหาศาลไปด้วย แต่ที่น่าทึ่งก็คือ ท่ามกลางความมืดมิดและความหนาวเย็นที่ปกคลุมโลกไปทั่ว กลับมีปรากฏการณ์น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นในทะเลลึก นั่นคือสิ่งมีชีวิตในเขตทะเลลึก กลับสามารถรอดชีวิตจากหายนะครั้งนี้ได้อย่างน่าประหลาดใจ คำถามที่เกิดขึ้นคือ พวกมันอยู่รอดได้อย่างไรกันแน่ ในเมื่อแหล่งอาหารหลักอย่างแพลงก์ตอนถูกทำลายไปเกือบหมดแล้ว จากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า มีแหล่งอาหารลึกลับที่คอยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกเอาไว้ นั่นคือสาหร่ายและแบคทีเรียบางชนิด ที่มีความสามารถพิเศษในการสังเคราะห์แสงได้ แม้ในสภาวะที่มีแสงน้อยมาก ด้วยเหตุนี้ พวกมันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนทานที่สุด และสามารถอยู่รอดได้ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ เมื่อสาหร่ายและแบคทีเรียเหล่านี้ตายลง ซากของพวกมันจะค่อยๆจมลงสู่ก้นทะเลอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นสายธารอาหารที่ช้าๆแต่คงเส้นคงวา ซึ่งคอยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกให้อยู่รอดได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงอาหารเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทรไม่ขาดสะบั้นลงโดยสิ้นเชิง ด้วยความอัศจรรย์ของธรรมชาตินี้เอง จึงทำให้ระบบนิเวศในมหาสมุทรสามารถฟื้นคืนสู่สภาพเดิมได้ในเวลาเพียง 1.7 ล้านปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก เมื่อเทียบกับขนาดของหายนะที่เกิดขึ้น นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันน่าทึ่งในการฟื้นฟูตัวเองของธรรมชาติ แม้กระทั่งในยามที่เผชิญกับภัยพิบัติครั้งร้ายแรงที่สุดก็ตาม 6. มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลถูกผลักออกไป เมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อน จะพบว่าโลกของเรามีมนุษย์อาศัยอยู่ไม่ใช่แค่เผ่าพันธุ์เดียว แต่ยังมีญาติใกล้ชิดของเราที่มีความฉลาดไม่แพ้กันเลย นั่นคือมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล ที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาสามารถฝังศพ สร้างเครื่องมือ ควบคุมไฟ พูดคุยสื่อสาร ดูแลคนป่วย และแม้กระทั่งสร้างงานศิลปะได้อย่างชาญฉลาด แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องสูญพันธุ์ไป ในขณะที่เรากลับอยู่รอดมาได้ คำตอบที่นักวิจัยค้นพบนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องของการทำสงครามหรือการฆ่าฟันกันโดยตรง แต่เป็นเพราะการแข่งขันทางทรัพยากรและผลกระทบจากการอพยพ จุดสำคัญก็คือ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมีถิ่นที่อยู่เฉพาะในยุโรปและเอเชียกลางเท่านั้น ในขณะที่บรรพบุรุษของเรากลับมีถิ่นที่อยู่กว้างขวางกว่ามาก ดังนั้น เมื่อมนุษย์สายพันธุ์อื่นๆ เริ่มอพยพเข้ามาในดินแดนของนีแอนเดอร์ทัล ทรัพยากรจึงเริ่มไม่เพียงพอ และการแข่งขันก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผลที่ตามมาก็คือ ประชากรนีแอนเดอร์ทัลค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็สูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่น่าคิดก็คือ หากสถานการณ์เป็นไปในทางตรงกันข้าม นั่นคือ ถ้าเราเป็นฝ่ายที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัดและถูกรุกรานโดยการอพยพของนีแอนเดอร์ทัล เราก็อาจจะเป็นฝ่ายสูญพันธุ์ไปแทนเลยก็ได้ ด้วยเหตุนี้ นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตนั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อน และไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งหรือความฉลาดเท่านั้น 5. โลกถูกสั่นสะเทือนราวกับระฆัง เมื่อเราพูดถึงผลกระทบของอุกกาบาตชิกชูลู เรามักจะนึกถึงแค่การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เป็นหลัก แต่ความจริงแล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมีความรุนแรงกว่าที่เราเคยคิดกันมามาก สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือ เปลือกโลกของเรามีรอยแยกยาวนับหมื่นกิโลเมตร ซึ่งเรียกว่าสันเขากลางมหาสมุทร และนี่คือจุดสำคัญที่แมกมาไหลขึ้นมาระหว่างแผ่นเปลือกโลกต่างๆ เมื่ออุกกาบาตพุ่งชนโลกด้วยพลังมหาศาล มันไม่เพียงแต่สร้างหลุมขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังทำให้โลกทั้งใบสั่นสะเทือนไปหมด ราวกับระฆังขนาดมหึมาที่ถูกตี ด้วยเหตุนี้ แรงสั่นสะเทือนจึงส่งคลื่นแผ่นดินไหวขนาดมหึมาไปทั่วทุกมุมโลก จากการประเมินของนักวิทยาศาสตร์พบว่า คลื่นแผ่นดินไหวนี้มีขนาดใหญ่โตถึงขนาด 11 เลยทีเดียว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็คือ คลื่นแผ่นดินไหวนี้ไม่เพียงแต่ทำลายล้างทุกอย่างบนพื้นผิวโลกเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบลึกลงไปถึงแก่นโลกอีกด้วย ผลที่ตามมาคือทำให้สันเขากลางมหาสมุทรปะทุรุนแรงขึ้นอย่างมาก และพ่นลาวาออกมามากกว่าปกติหลายเท่าตัว หลักฐานที่ชัดเจนของเหตุการณ์นี้ก็คือภูเขาแมกมาขนาดมหึมา2 ลูก ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบในมหาสมุทรแปซิฟิกและอินเดีย ซึ่งภูเขาแมกมาเหล่านี้มีขนาดใหญ่โตมาก จนสามารถตรวจจับได้จากแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นเลยทีเดียว ที่น่าทึ่งก็คือภูเขาแมกมาเหล่านี้มีปริมาตรมหาศาลถึง 96,000 ถึง 1 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร และที่สำคัญคือ พวกมันเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงล้านปีหลังจากการชนของอุกกาบาตเท่านั้น ดังนั้น การปะทุของภูเขาไฟครั้งนี้ จึงมีความรุนแรงเทียบเท่ากับมหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ กิจกรรมภูเขาไฟที่เพิ่มขึ้นนี้ ยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายแสนปีหลังจากการชนอีกด้วย ในท้ายที่สุด นี่จึงเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เหตุการณ์เพียงครั้งเดียว สามารถส่งผลกระทบต่อโลกของเราได้ยาวนานเพียงใด 4. การสูญพันธุ์ซ้ำซ้อนนำไปสู่การตายครั้งใหญ่ หากเราย้อนกลับไปเมื่อ 252 ล้านปีก่อน จะพบว่าได้เกิดเหตุการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อการตายครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นหายนะที่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตบนบกถึง 70-75% และที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือ การทำลายล้างสิ่งมีชีวิตในทะเลถึง 95% เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม จากการวิจัยล่าสุดได้พบข้อเท็จจริงที่น่าประหลาดใจว่า เหตุการณ์นี้มิได้เป็นเพียงแค่ภัยพิบัติครั้งเดียว แต่เป็นชุดของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันอย่างต่อเนื่องและรุนแรง หายนะครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการปะทุของภูเขาไฟขนาดมหึมาในไซบีเรีย ซึ่งปล่อยลาวาออกมามากพอที่จะปกคลุมพื้นที่ใหญ่กว่ารัฐ阿ลาสก้าไปซะอีก ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้เกิดภาวะเรือนกระจกรุนแรงเป็นอย่างมาก และยังทำให้มหาสมุทรเป็นกรดไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ คลื่นแห่งการขาดออกซิเจนในมหาสมุทรที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลต้องตายเป็นจำนวนมหาศาล แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังจากที่การตายครั้งใหญ่เกิดขึ้นไปแล้ว ยังคงมีการสูญพันธุ์ย่อยๆอีก2ครั้งที่ตามมาในอีก 1.5 ล้านปีต่อมา ซึ่งเป็นเหมือนการต่อยซ้ำที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก ด้วยเหตุที่ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก จึงต้องใช้เวลายาวนานถึง 10 ล้านปี กว่าที่โลกจะสามารถฟื้นตัวกลับมาสู่สภาพปกติได้อีกครั้ง ในท้ายที่สุด นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง สามารถส่งผลกระทบต่อโลกได้ทั้งยาวนานและรุนแรงเพียงใด 3. การปะทุใต้ดินที่อันตรายกว่า เมื่อเราพูดถึงภูเขาไฟ เรามักจะนึกถึงภาพลาวาที่พุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม ในช่วงการตายครั้งใหญ่ที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ กลับปรากฏว่าการปะทุใต้ดินสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่เราเคยคิดกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อภูเขาไฟในไซบีเรียปะทุขึ้น ลาวาไม่ได้พุ่งออกมาทั้งหมดตามที่เราคาดกัน แต่กลับมีบางส่วนที่แทรกซึมไปใต้เปลือกโลก และกระจายไปทั่วพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลถึง 1.6 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 3 เท่าเลยทีเดียว ในแง่หนึ่งแล้ว ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องดี เพราะว่าลาวาอยู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นที่ที่มันควรจะอยู่อยู่แล้ว แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เหตุผลก็คือ เมื่อลาวาร้อนระอุแทรกซึมไปใต้ดินแล้ว มันได้เผาไหม้ชั้นหินที่อุดมไปด้วยคาร์บอนเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้จึงเกิดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ตามมาจึงเป็นหายนะที่แท้จริง นั่นคือมหาสมุทรกลายเป็นกรดไปทั่ว อุณหภูมิโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเกิดหมอกควันพิษปกคลุมไปทั่วโลก ซึ่งทำลายล้างสิ่งมีชีวิตจำนวนมหาศาลไปในที่สุด หากเราจะมองในแง่ของปริมาณ จะพบว่าลาวาที่ปล่อยออกมามีมากพอ ที่จะสามารถปกคลุมพื้นที่ขนาดเท่าสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศ ด้วยความหนาถึง 1 กิโลเมตรเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า บางครั้ง อันตรายที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ อาจจะมีความร้ายแรงกว่าสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่ามากเสียอีก 2. ไดโนเสาร์เริ่มล้มป่วยก่อนที่จะตาย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราเชื่อกันมานานว่า ไดโนเสาร์ถูกทำลายล้างอย่างฉับพลันด้วยอุกกาบาตเมื่อ 66 ล้านปีก่อน เปรียบเสมือนคนแข็งแรงที่ถูกรถชนแล้วตายทันที อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์ทางสถิติล่าสุด กลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจอย่างยิ่ง นั่นคือ ไดโนเสาร์เริ่มอ่อนแอลงและค่อยๆ ลดจำนวนลงตั้งแต่ 140 ล้านปีก่อนแล้ว ในช่วงแรกของการดำรงอยู่ สายพันธุ์ใหม่ของไดโนเสาร์เกิดขึ้นเร็วกว่าสายพันธุ์เก่าที่หายไป เปรียบได้กับบริษัทที่มีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานมากกว่าคนเก่าที่ออกไป ดังนั้นจึงยังคงมีความหลากหลายที่เพิ่มขึ้นอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึง 90 ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลา 24 ล้านปีก่อนที่อุกกาบาตจะมาถึง สถานการณ์เริ่มพลิกผัน เหมือนบริษัทที่เริ่มมีคนออกมากกว่าคนเข้า ความหลากหลายของไดโนเสาร์เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องและชัดเจน สาเหตุหลักมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการแยกตัวของทวีป ที่เริ่มส่งผลกระทบต่อไดโนเสาร์กลุ่มใหญ่ๆ อย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้งทีเร็กซ์และญาติพี่น้อง ตระกูลสเตโกซอรัสและกลุ่มคอยาว ซึ่งพวกมันค่อยๆ ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกัน ไดโนเสาร์มีเขาและไดโนเสาร์ปากเป็ด กลับเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้อาจเป็นผลมาจากการเกิดขึ้นของพืชดอก ซึ่งเป็นแหล่งอาหารใหม่ที่พวกมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า เมื่อพิจารณาจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นนี้แล้ว นักวิจัยบางคนจึงเชื่อว่า แม้จะไม่มีอุกกาบาตพุ่งชนโลก ไดโนเสาร์ก็อาจจะค่อยๆหายไปเองในที่สุดอยู่ดี เหมือนคนป่วยที่กำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ แม้จะไม่มีอุบัติเหตุก็อาจจะเสียชีวิตได้ นี่จึงเป็นการเปิดเผยที่ชวนให้ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะแสดงให้เห็นว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เคยแกร่งกล้าและครองโลกมายาวนานอย่างไดโนเสาร์ก็ยังต้องเผชิญกับความอ่อนแอในที่สุดเช่นเดียวกัน และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่ค่อยๆเกิดขึ้นเป็นหยดเป็นยอดนั้น อาจฆ่าสิ่งมีชีวิตได้ไม่แพ้กับภัยพิบัติที่โหมกระหน่ำใส่อย่างฉับพลันเลยทีเดียว 1. นกกินเมล็ดพืชเป็นผู้รอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปถึง 66 ล้านปีก่อน อุกกาบาตขนาดมหึมาได้พุ่งชนโลกอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลให้ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ถูกทำลายล้างจนหายไปจากโลกใบนี้ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางหายนะครั้งใหญ่นี้ กลับมีไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งที่สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือแมนิรัปทอแรนส์ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของนกที่เราเห็นในปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือแมนิรัปทอแรนส์มีสองกลุ่มหลักที่แตกต่างกัน คือกลุ่มที่มีฟันและกลุ่มที่ไม่มีฟัน ถึงแม้ว่าพวกมันจะสามารถกินอาหารได้หลากหลายชนิด แต่กลุ่มที่ไม่มีฟัน ซึ่งมีจะงอยปากที่สั้นแต่แข็งแรง กลับมีความสามารถพิเศษในการกินเมล็ดพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่เอง คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกมันสามารถรอดชีวิตจากหายนะครั้งยิ่งใหญ่นั้นได้ หากเราลองจินตนาการถึงโลกหลังจากการชนของอุกกาบาต จะเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว นั่นคือ ฝนกรดตกกระหน่ำลงมาอย่างไร้ความปราณี ท้องฟ้ามืดมิดไปทั่ว ไฟป่าลุกลามไปทั่วทุกแห่ง และแหล่งอาหารส่วนใหญ่ถูกทำลายไปจนหมดสิ้น แต่ท่ามกลางความหายนะ ที่ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดรอดพ้นไปได้นี้ กลับมีบางสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ นั่นคือเมล็ดพืชต่างๆ เหตุผลก็คือ เมล็ดพืชเป็นโครงสร้างที่ธรรมชาติได้ออกแบบมา ให้มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ดังนั้น พวกมันจึงสามารถอยู่รอดได้ แม้ในสภาพที่พืชส่วนใหญ่ต้องตายหมดไปแล้ว และนี่เอง คือแหล่งอาหารสำคัญที่ทำให้แมนิรัปทอแรนส์ที่ไม่มีฟัน สามารถมีชีวิตรอดในช่วงเวลาที่อาหารขาดแคลนอย่างรุนแรงที่สุด ในขณะที่ไดโนเสาร์กินเนื้อและไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ต้องล้มตายไป เพราะไม่มีแหล่งอาหารเลี้ยงชีพ บรรพบุรุษของนกเหล่านี้กลับสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ด้วยการคุ้ยเขี่ยหาเมล็ดพืชที่ฝังอยู่ใต้ดินเพื่อประทังชีวิต และทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสภาพแวดล้อมค่อยๆฟื้นตัวกลับคืนมาสู่สภาพปกติอีกครั้ง เมื่อเราพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาแล้ว จะเห็นได้ว่า นี่คือตัวอย่างที่น่าทึ่งของการปรับตัวและความสามารถในการอยู่รอดอย่างแท้จริง ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า บางครั้งไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดหรือฉลาดที่สุดที่จะสามารถอยู่รอดได้ แต่กลับเป็นผู้ที่สามารถปรับตัวได้ดีที่สุดต่างหาก สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ การที่สามารถกินอาหารได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหารที่คนอื่นไม่สามารถกินได้ เช่นแมลงแปรรูปต่างๆ อย่างตั๊กแตนทอดหรือดักแด้ อาจกลายเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในยามที่เผชิญกับวิกฤตการณ์ ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือ จากแมนิรับทอแรนส์เหล่านี้ที่รอดชีวิตมาได้ กระบวนการวิวัฒนาการได้สร้างสรรค์นกนานาชนิดที่เราเห็นบินไปมาในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการพิสูจน์อย่างชัดเจนว่า แม้ในยามที่โลกเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ที่สุด ชีวิตก็ยังคงหาทางรอดและสามารถเบ่งบานขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ในท้ายที่สุด นี่จึงเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับเราในยุคปัจจุบัน ที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและวิกฤตสิ่งแวดล้อมต่างๆ อย่างไม่เหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้ การพัฒนาความสามารถในการปรับตัว อาจจะสำคัญพอที่จะช่วยให้เราไม่เพียงแต่อยู่รอดเท่านั้น แต่ยังสามารถรุ่งเรืองและสร้างอนาคตที่ยั่งยืนต่อไปได้อีกด้วย